กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวเบสบอลทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแดนเกมสำหรับวันนี้เบสบอลเนี่ยเพิ่งอัปเดต และผมเพิ่งรู้นะ ไม่รู้ว่าอัพมากี่วันแล้วนะครับ วันนี้เรามาในชุดคอสของหนวดขาวครับสี่จักรพรรดิชายผู้แข็งแกร่งที่สุดในโลกแหม่ดูซิว่าวันนี้นะฮะหนวดขาวที่เราเอามาใช้เนี่ยจะตบเหล่าเด็กนะฮะที่ใช้ดาบงานวัดและได้แชมป์หรือเปล่า ดูคือแบบในโหมดเบสบอลน่ะมันมีอาวุธชิ้นหนึ่งนะฮะที่เหมือนอาวุธของหนวดขาวมากครับผมก็เลยถือโอกาสคอสเป็นหนวดขาวเลยนะฮะพอดีสุ่มได้นี่พอดีมาเดี๋ยวเราจะไปตบเด็กในห้องธรรมดากันครับหวังว่ารอบนี้เนี่ยจะเจอเด็กปากดีนะฮะผมอยากตบเด็กปากดีมากเลยอ่ะนะฮะและสำหรับวันนี้เรามากับพี่เข้าหุ่งนะครับ
ฮัลโหลโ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 ล
เออชอบจังเลยอ่ะไอคลิปก่อนหน้านี้ที่มีคนมาคอมเมนต์ยาวๆว่าเราจะไม่สามารถกลับมาคืนดีกับพี่เก้าหุงได้อ่ะชอบจังเลยแม่บางทีอ่ะการที่คุณไม่รู้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยคุณก็ไม่ควรที่จะมาด่วนตัดสินนะครับป่ะไปเล่นกันดีกว่า
ความสัมพันธ์อะไรกันนะ
เออช่างมันเถอะ กุให้ทั้งเซิร์ฟแค่นั้นแหละโอ้เจอแล้วฮะเด็กปากดีกุให้ทั้งเซิร์ฟอ๋อนี่เอา win เก้าสิบเก้าเนี่ยเหรอไอ้เก้าร้อยเก้าสิบไอ้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะฮะโอเคไหนลองดูซิมันอยู่ไหนวะไอ้คนที่บอกว่าให้ทั้งเซิร์ฟอะคนไหนวะอ๋อเนี่ยเหรอเขาท่าทางจะโหดมากเลยงั้นก็หมายหัวแม่งไอ้คนที่บอกว่ากุให้ทั้งเซิร์ฟอะ
นี่ไงวิ่งตัดหน้าเขาเมื่อกี้ไง
เออเห็นละเห็นละเห็นละมามาไอ้กุให้ทั้งเซิร์ฟ เวลา win เยอะเนี่ยทำไมคิดว่าตัวเองโหดขนาดนั้นวะ
เป็นแค่เบคอนแท้
เออมีดาบเติมหน่อยแล้วทำทรงนะเราอะ
ๆน่าจะสุ่มได้นะไม่น่าจะเติมอ่ะ
หรอ
อืมสุ่มได้
ห้องนี้คนโหดไม่ค่อยมีเฉยล็อกมันก็เลยได้ใจ
มันตีบอลโยนได้อะมันก็เลยแบบอันนี้ไง
อย่างนั้นเหรอ
โยนเร็วอ่ะ
เอาหน่อยสิเอาหน่อยสิ
นี่ไงมันโยน
เอาวะไม่ธรรมดาวะ สมราคาคุยไหมเนี่ย
มี skill ไง
มันตียังไงถึงเป็นอย่างนั้นได้วะเฮ้ยมึงตีเด้งขึ้นแบบอย่างนั้นได้ไงอ่ะ มาเลย มาเลยมาวัดกับกูนี่มา
โอ้โหมันโยนอะแบบ
อ้า <laughs> เนี่ยเหรอกูก็นึกว่าจะโหดกว่านี้อะไรปอหลุดเหรอครับหรือยังไงปอหลุดเหรอ <laughs> ปอหลุดเหรอครับ อุ้ยตาย
เอ้า
ตัวเองมันโปรหลุดหรือเปล่ากูให้ทั้งเซิร์ฟอ่ะ
สองคนน่ะ
เฮีย ยา
เออ
ยา
เอา
อยู่หรือเปล่ากูให้ทั้งเซิร์ฟอยู่ไหม
อยู่
<laughs> กูให้ทั้งเซิร์ฟ
ทำไมไม่ยอมอ่ะทำไมไม่ยอม
เอ้ามันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรียังไงล่ะ มาเริ่มต้นห้องใหม่กันห้องนี้ยังไม่มีเด็กปากดีท่านผู้ชมครับไม่รู้ว่าจะมันหรือเปล่านะเดี๋ยวลองเล่นๆก่อน
อู้ดาบนี้เขาได้มาตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ยดูดูดูสวยปะ
ใครเอาน้ำแข็งแห้งไปใส่ในดาบอะมาขออนุญาตเอาจริงแต่เริ่มเกมนะครับ
ว้า
อือหือ
ว
ขออนุญาตเอาจริงแต่เริ่มเกม
มันดูดบอลได้มันมีคนหนึ่งดูดบอลได้อะ
เออ skill ดูดบอลไง อะไรของมึง <laughs> อะไร อะไร ทำทรงวิ่งตามบอลแต่ตบบอลไม่ได้แบบนี้ก็ไม่เอานะครับอืมจะวิ่งตามทำไมถ้าตบไม่ได้อะ เป็นคอรออะไรวะกดก็ไม่ตีให้เอ้าไอ้ที่ตายเมื่อกี้นี่หัวร้อนเว้ย <laughs> กากยิ่งไหกากเองแล้วแม่งโทษเกมสุดยอดฮะกากเองแล้วโทษเกมแบบนี้ก็ไม่เอานะครับอืมทำทรงทำทรง
รู้สึกบอลมันกระตุกกระตุกนะ
ใช่ใช่บอลกระตุกแต่กดก็ไม่มีปัญหานะ อืมผมก็ยังกดเฮ้ย เฮ้ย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 เอ้า skill ย้อนกลับหาตัวเองอะไรครับเนี่ย อ้าวแช่แข็ง อะไรพี่เจ้ากับผมเหรอ อะไรล่ะกูให้สามเลยเนี่ยให้อ้อโอ้กดช้าไป
เป็นไงให้สามปากดีเป็นไงโดนพี่เขาหุงตบเลยเห็นปะอืมเดี๋ยวเขาก็แก้แค้นให้เองไม่ต้องห่วงมันสองคนน่ะ
ฉันฝากเธอแก้แค้นให้ฉันด้วยนะหนึ่งหนึ่งแล้ว
ได้
เอามันเลย
บายมากเลย
เอามันเลย เจตบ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 บอลเลยเอาเออ
มันกดแล้วมันไม่ไปอ่ะเมื่อกี้กดตบแล้ว
เยี่ยมมาก
อย่างน้อยฉันก็ล้างแค้นให้เธอได้ว่าแต่ใครฆ่าเธอ
เอาละแล้วรอบนี้นะฮะเราก็ย้ายมาห้องใหม่อีกแล้วครับท่านผู้ชมครับจะย้ายหาเด็กเกรียนเรื่อยๆอะฮะเด็กกระโปกอะเอาจริงโหมดเบสบอลนี่หายากอยู่นะคนที่แบบเป็นพวกกระโปกกระโปกนะฮะไม่ค่อยมีใครเม้นเรือนเท่าไหร่ <laughs> โอเคไม่พิมพ์แต่แสดงออกทางอาการนะฮะท่าทางก็สอแล้วว่าเออพวกกระโปกนะฮะ
ด้วยด้วยโดนเกย์
แต่มันน่าจะตายก่อนที่มันจะโดนเราฆ่าดูท่าแล้วอะลุยกันเลย อยู่ไหนอ๋อ
โอ้แบบนี้เบคอนเยอะมากเลย
พวกเบคอน
แต่เสื้อพิมพ์ลายเดียวกันหมดเลย
เจอตัวมันแล้ว
Okay.
ตายไป โอ้โห คนมันเยอะเกินนะฮะว่าจะเล็งไปที่มันซะหน่อย ส่งบอลมานี่เรียบร้อยแตกฮะ ฮะลูกโดดอย่างนั้นเหรอแม่คิดว่าเก่งอะยิงบอลบอลยกล้ออะ <laughs> มันพูดลิ้นพันกันบอลยกล้อ คิดว่าเก่งนักเหรอบอลยกล้อน่ะฮะเก่งนักเหรอ เด็กโปกนี้ไม่เท่าไหร่เลย อ่าตายเองวิ่งตามบอล <laughs> ผมชอบมากเลยนะไอ้พวกที่แบบทำทรงแบบวิ่งตามบอลทำทรงโหดอะแล้วพลาดแม่งตายเองอะ <laughs> ตลกที่ไหน
ดูหลังเธอนะเดี๋ยวมันกระเด็นหาข้างหลัง
รับได้อยู่แล้วแหละ
เป็นคนละมุมดีกว่า
อ่า ส่งบอลไหมฉัน
อยากได้ก็เอาไปเลย
อีกนานไหมเอ้า
เอา กาจังหวะผิดนิดหน่อย
อย่างงั้นเหรอ
ใช่
เอากันเลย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 แล้วจู่ๆส่งมาหากูทำไมครับเนี่ย โอ้ยกดช้าโอ้ กาจังหวะผิดนิดเดียวตายอย่างน้อยก็ฆ่าไอ้กากนี้ได้ครับท่านผู้ชมครับอย่างน้อยก็ตบไอ้กากนี้ได้ไอ้เด็กเกย์ทำทรงอ่ะอูทำเหมือนดาบตัวเองแรงมากอ่ะอูดาบกากจะว่าไปพวกใช้ดาบงานวัดนี่กากทุกคนเลยเนาะอืม มาขออีกรอบหนึ่งท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันแล้วนะฮะอีกรอบหนึ่งโอ้ยอีหลอกอีหลอกเขียนใบไงจะรายงานเจอละเด็กกระโปกคนไหนวะหาก่อนคนไหนวะคนไหนวะ
นี่ไงโปโป
อ๋อนี่ไงนี่ไงไอคนที่แชร์วุฒิเหมือนเราเนี่ยอ๋อมีโปรด้วยเหรออ๋อโอเค
ไม่ใช่
นึกว่าเป็นเด็กปากพอดีที่แท้มันเจอโปรนี่เองเฮ้ยอยากจะลองสู้กับโปรจังเลย ไหนขอดูโปรชัดๆสิ เอาเฮ้ย
มันใช้โปรไปเพื่ออะไรวะเกมแบบนี้
ก็แค่เด็กกระโปรง ยังไงซะสุดท้ายก็เหลือพวกเราอยู่ดีแหละ เราคงต้องวัดกับมัน
ต้องดูบอลดีๆอ่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าบอลส่งไปหามันมันก็จะตีกลับเราทันทีแล้วมันก็เด้งมาหาเรา
สับเอ้ยทำทรงจริง
อืม เกือบไปแล้ว ออกนะออกนะ
แล้วโปอยู่ไหนวะโปตายแล้วเหรอ
นั่นไงเรา
โปหายไปแล้วอะ
ไม่น่านะ
ไม่เห็นแล้วอะ เอา
แล้วมันตายตอนไหนยังไม่รู้เลย
ไอ้นั่นมันหายตัวไอ้นั่นมันหายตัว
ไอ้โปอะนะ
ไม่ใช่ไอ้ไอ้อีกคนนึง
รู้ แต่ไอ้โปมันหายไปไหนอะ
เออโปหายไปไหนวะ
สองกับหนึ่งไม่ถือว่าลุม
อือหือ ส่งบอลมานี่
เอาสละให้ไม่ไม่บอลเร็วเอ้า เอ๊ะเมื่อกี้บอลอยู่ กลางแล้วอยู่ดีก็ตายซะงั้น
อ้าฮ่าฮ่าเอาแล้วโปไปไหนอะเอาแล้วโปไปไหนโปตายตอนไหนวะ โอเคเป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะแม่หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับเจอทั้งโปเจอทั้งเด็กปากดีนะฮะเจอทั้งไอ้พวกแบบทำทรงนะฮะแม่สนุกจริงๆคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆคงชอบนะฮะถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมครับกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ